38 ยังแบกอยู่โรนัลโดยังสุดในโปรตุเกสขึ้นชื่อว่าโรนัลโดนั่นหมายความว่ากาลเวลาไม่อาจเปลี่ยนแปลงความร้ายกาจได้โรนัลโดที่หลายคนมองว่าเขา drop ลงไปแล้วไม่เหมือนเดิมเพราะแก่แล้วแต่เดี๋ยวก่อนถ้าเทียบอายุผลงานขนาดนี้นี่มันโคตรคนชัดๆในนามทีมชาติกับศึกใหญ่ฟุตบอลยูโรโรนัลโดยังอยู่ในจุดสูงสุดครับไม่เคยเป็นหางหมาแต่คือหัวราชสีห์ต่างหาก9 เกมตะบันไปแล้ว10 ประตูในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกที่ผ่านพาทีมบ้านเกิดเก็บชัยรัว10 เกมรวดโดยที่ไม่แพ้เลย ที่ผ่านมาสำหรับทีมชาติแล้วโรนัลโดเป็นทุกอย่างของทีมฝอยทองครับเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นความหวังของเราแฟนบอลเป็นคนที่สามารถพลิกเกมได้ด้วยตัวคนเดียวฝีเท้าและประสบการณ์ของโรนัลโดถ้าลงแข่งมีชัยไปกว่าครึ่ง ย้อนกลับไปยูโร 2016 ปีที่โปรตุเกสคว้าแชมป์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่รายการนี้ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศกับทีมตาไก่ปีนั้นโปรตุเกสเข้ามาในฐานะม้ามืดไม่มีใครคิดเลยว่าจะคว้าแชมป์มาได้นักเตะชื่อชั้นโหดๆก็มีไม่กี่คนเองแต่ด้วยความมุ่งมั่นบวกกับศรัทธาแรงกล้าที่ส่งต่อจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องมันเลยทำให้ทีมฝอยทองเนี่ยคว้าแชมป์มาครองจนได้ครับตั้งแต่เกมแรกไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศโรนัลโดเปรียบดังโค้ชคนที่2คอยสั่งการปลุกระดมลูกทีมให้ฮึกเหิมตลอดเวลายิ่งในเกมนัดชิงชนะเลิศในขณะที่บาดเจ็บและโดนเปลี่ยนตัวออกโรนัลโดก็ยังออก action กระตุ้นน้องๆอยู่ข้างสนามอย่างไม่ลดละจนคว้าแชมป์สมัยแรกมาครองจนได้ครับ ต่อมาหลังจากที่คว้าแชมป์ยูโรได้โรนัลโดก็กลายเป็นอาวุธทำลายล้างของโปรตุเกสอย่างแท้จริงครับลงสนามทีต้องมีประตูฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก 2018 ในกลุ่ม B 9 เกมพี่แกล่อไป 15 พาโปรตุเกสเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายอย่างเป็นทางการจนได้ฟุตบอลยูโรปี 2020 รอบคัดเลือกก็เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่พี่แกเนี่ยยิงกันตีนแตก 8 เกม 11 ประตูในรอบสุดท้ายก็ยิงไปได้ถึง 5 ประตูแต่น่าเสียดายครับที่แพ้เบลเยียมตกรอบ 16 ทีมไปก่อน ตัดกลับมาตอนนี้ในวัย 38 ปีโรนัลโดอายุมากแล้วร่างกายก็คงไม่พลิ้วเหมือนเดิมเหมือนสมัยหนุ่มๆแต่สิ่งที่โรนัลโดเป็นและเป็นมาเสมอนั่นคือการเป็นตัวแบกของทีมชาติเรียกได้ว่า 38 ยังแบกอยู่ 9 เกมที่ลงแข่งในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกสดๆร้อนๆที่ผ่านมาลูกพี่ตะบันไป 10 ประตูพาโปรตุเกสชนะรวดม้วนเดียวจบโดยโปรตุเกสยิงได้ 36 ประตูและเสียเพียง 2 ประตูเท่านั้นครับ อายุขนาดนี้เป็นคนอื่นคงเลิกเล่นไปแล้วแต่กับโรนัลโด passion และความกระหายยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยทั้งที่คว้ามาเกือบทุกอย่างแล้วรางวัลส่วนตัว trophy แชมเปี้ยนมันล้นตู้แทบไม่มีที่ตั้งครับ จะมีสักกี่คนที่ passion พุ่งพล่านขนาดนี้ในบางมุมแฟนๆเนี่ยอาจจะมองว่าโรนัลโดเป็นนักเตะจอมอีโก้ยิงพยองไม่ฟังใครแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันพิสูจน์กันในสนามครับรู้แล้วที่กล้าพูดก็เพราะแบบนี้นี่เอง38 ปียังแบกอยู่โรนัลโดยังสุดในโปรตุเกสสวัสดีครับ